สวัสดีครับ 717 วันสงครามยูเครน เมื่อวานมีข่าวว่าปูตินเนี่ยได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อของตะวันตก มีคำถามว่าจะเกิดสงครามใหญ่หรือไม่ หมายถึงใช้อะไรที่มันร้ายแรง ปูตินตอบว่าไม่นะครับ ถามว่ารัสเซียเนี่ยจะไปบุกยุโรปนี่หรือไม่ ปูตินตอบว่าไม่มีเหตุผลที่จะไปบุกยุโรป ถามว่ารัสเซียจะโจมตีโปแลนด์หรือไม่ ปูตินตอบว่ามันขึ้นอยู่กับโปแลนด์ว่าจะโจมตีรัสเซียไหม ปูตินพยายามบอกว่ารัสเซียเนี่ยไม่คิดจะไปโจมตียุโรป ยุโรปนี่กลัวไปเอง แล้วก็พยายามสร้างความกลัว ถามว่าสงครามยูเครนเนี่ยจะจบเมื่อไหร่ ปูตินตอบว่าสงครามยูเครนจะจบได้ ตะวันตกต้องไม่ส่งยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครน ถ้าตะวันตกไม่ส่ง สงครามยูเครนจะจบลงได้ในไม่กี่สัปดาห์ อันนี้ก็เป็นคำพูดของปูตินนะครับ ซึ่งไม่เคยคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาจากรัสเซียเลย โทษคนอื่นนี้ทั้งหมด แน่นอนว่าโลกทั้งโลกนี้รู้ว่ารัสเซียมาลุกรานยูเครน ถ้ารัสเซียไม่มาสงครามไม่เกิด และถ้ารัสเซียถอยทัพกลับไป สงครามก็จบเหมือนกัน ไม่ต้องรอให้ตะวันตกเนี่ยหยุดส่งอาวุธให้กับยูเครน ปูตินซึ่งเป็นผู้นำของรัสเซียนี่รู้ดี อยู่ใครอยู่มันก็ไม่เกิดปัญหานะครับ ในช่วงต้นของสงครามเนี่ยก็มีนักข่าวบางคนที่บอกว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเนโต้ไม่ยอมยุบ ถ้าเนโต้ยุบสงครามไม่เกิด สงครามเกิดเพราะว่าเนโต้เนี่ยขยายอิทธิพล ทีนี้ก็กลับมาดูรัสเซียนะครับ ข่มขู่คุกคามคนอื่นนี้ตลอดเวลา แล้วจะให้ยุบเนโต้เป็นไปไม่ได้นะครับ เรื่องนี้ไม่ได้ผิดที่เนโต้ เนโต้ไม่เคยไปลุกรานใคร มีแต่รัสเซียไปลุกรานคนอื่น จนคนอื่นต้องเข้าหาเนโต้ ความหวังของรัสเซียที่ว่าไม่ต้องการให้ตะวันตกส่งอาวุธให้กับยูเครน ตอนนี้ก็คงลุ้นยากแล้วนะครับ เมื่อสหรัฐอเมริกาเนี่ยผ่านงบช่วยเหลือยูเครน อิสราเอลและก็ไต้หวัน ต้องรอดูว่ายูเครนจะได้อะไรบ้าง นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว ชาติยุโรปหลายชาติก็ช่วยยูเครนนี้เพิ่มขึ้น รัสเซียก็คงหวั่นใจนี้ไม่น้อย แน่นอนว่าทางรัสเซียก็มีคนช่วยนี่เหมือนกัน ทั้งเกาหลีเหนือและก็อิหร่านด้านอาวุธนะครับ ส่วนกำลังพลเนี่ยรัสเซียก็มีการเกณฑ์มาเป็นจำนวนมาก และรัสเซียก็ยังรับชาวต่างชาติมาช่วยรบด้วย ส่วนมากก็มาจากประเทศพันธมิตรของรัสเซีย แล้วก็มีข่าวว่าคนในประเทศแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้ก็ไปช่วยรัสเซียรบด้วยนะครับ รัสเซียมีข้อเสนอทั้งเงินและก็สิทธิ์ต่างๆในรัสเซียมาจูงใจ ล่าสุดชาวเนปาลที่มาช่วยรัสเซียรบอยากกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าความน่ากลัวของสงคราม ชาวเนปาลถูกจ้างมาด้วยเงิน 3,000 ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 150,000 บาท และจะให้สัญชาติรัสเซียด้วยนะครับ ก็มีคนหลงเชื่อมาเป็นทหารให้กับรัสเซีย คิดว่าจะเอาตัวรอดได้ แต่ว่าความจริงเนี่ยโอกาสรอดในสงครามยูเครนนี่น้อยมาก และก็ยังต้องเจอกับสภาพอากาศที่หนาวถึง-19 องศาเซลเซียสอันนี้ก็ขาดเสบียงด้วยนะครับ แล้วก็มีการบังคับให้รบจากกองทัพรัสเซีย โดยไม่ยอมให้กลับบ้าน ตอนนี้เรื่องถึงรัฐบาลของเนปาลกำลังเจรจากับทางรัสเซียอยู่นะครับ มันไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วที่มารบให้กับรัสเซีย คงจะเป็นบทเรียนให้กับกองเชียร์รัสเซียที่อยากไปช่วยรัสเซียรบ ทนหนาวได้ไหม ทนหิวได้ไหม อันนี้ก็ลองคิดดูนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ออกมา ทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 394,270 นาย เพิ่มขึ้นในวันนี้ 980 นาย อยู่ในเกณฑ์สูง รถถัง 6,394 เพิ่มขึ้น 9 รถยานเกราะ 11,942 เพิ่มขึ้น 21 ปืนใหญ่ 9,459 เพิ่มขึ้น 24 จรวดหลายลำกล้อง 981 เท่าเดิม ระบบป้องกัน 666 เท่าเดิม โดรน 7,235 เพิ่มขึ้น 26 เครื่องบิน 332 เท่าเดิมนะครับ เฮลิคอปเตอร์ 325 เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน 1,881 เท่าเดิม เรือรบ 24 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 12,579 เพิ่มขึ้น 28 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ 1,512 เพิ่มขึ้น 3 นะครับ